หยุด ผมเป็นตำรวจ
ดูสิ มีของหายไหม
ครับ อยู่ครบครับ
เอาไปที่สนกันเถอะ
หนูไปแจ้งความที่สอนอกับพี่นะ
เดี๋ยว ขอดูบัตรทำงานของคุณหน่อย
วันนี้เป็นวันหยุดผมไม่ได้เอามา
คนที่เป็นตำรวจอ่ะ เขาจะพกบัตรทำงานทุกครั้งที่ออกมาข้างนอก คนที่เป็นตำรวจจริงๆ เขาต้องบอกให้เด็กมีผู้ปกครองไปด้วยในการทำเอกสาร กระเป๋าของเด็กอ่ะ มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย ใครขโมยไปก็โง่แล้วแหละ อีกอย่างนะ คนที่ขโมยก็มีแรงเยอะมาก แต่เมื่อกี้ที่พี่ผลักโจรเข้าไปในบนรถอะพี่ไม่ได้ใช้แรงอะไรเลย พี่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรในการล็อกตัวเขาด้วยนะ ก่อนที่จะมาขโมยเด็กอ่ะ นู่นอ่ะก็เป็นป้อมตำรวจไม่เห็นเนาะ ทำอะไรไม่ได้เลย
ผม
รู้ไหมเมื่อกี้อันตรายมากเลยนะ ถ้าวันหลังอะมีใครขโมยกระเป๋าหนูไปอะอย่าวิ่งตามเข้าใจไหม แล้วก็กระเป๋าอะไม่ได้สำคัญอะไรเลย ชีวิตหนูอะสำคัญกว่ากระเป๋าอีกเข้าใจไหม